สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการสยามเธียเตอร์ มีภาพยนตร์สารคดีเรื่องหนึ่งที่สร้างจากการรวบรวมภาพประวัติศาสตร์จากยุคสมัยต่างๆ ทั้งภาพยนตร์เก่า ภาพถ่าย ภาพจิตรกรรมฝาผนัง รวมถึงภาพวาดของชาวต่างชาติในสมัยโบราณนำมาผสมผสานกันด้วยศิลปะภาพยนตร์กับภาพที่ถ่ายทำขึ้นใหม่ ผู้กำกับหนังสารคดีเรื่องนี้มุ่งหวังที่จะให้ผลงานของเขาช่วยสร้างความเข้าใจถึงอดีตและปัจจุบันของสังคมไทย สารคดีเรื่องนี้มีชื่อว่าสยามานุสติ
มันก็เกิดจากคำสามคำมารวมกัน ก็จะประกอบด้วยคำว่าสยาม หมายถึงประเทศไทยของเราใช่ไหมคะ แล้วก็คำว่ามนุษย์ก็คือความเป็นมนุษย์ แล้วก็คำว่าสติการระลึกได้ ความหมายของมันก็คือ อยากให้ชาวไทยทุกคนเป็นมนุษย์ที่ดำรงชีวิตอย่างมีสติ ที่เล่าก็คือจะพูดตั้งแต่การเสียกรุงครั้งที่ 2 ค่ะจนกระทั่งปัจจุบัน ความยาวของเราทั้งหมด 4 ชั่วโมงนะคะ แบ่งเป็น 4 ตอนค่ะ โดยแต่ละตอนก็จะมีชื่อตอนที่ต่างๆกันไป โดยวิธีการเล่าเนี่ยเราก็จะใช้ผ่านภาพข่าว เพลง ภาพเหตุการณ์ต่างๆ ที่เป็นสำคัญในแต่ละช่วงเวลานั้นๆค่ะ สิ่งที่ต้องการจะบอกก็คือให้เรารู้ที่มาที่ไปของเราว่า ทุกวันนี้ที่มันเป็นแบบนี้มันมาจากอะไร เหตุและผลของมันคืออะไร แล้วก็เพื่อที่จะให้คนในปัจจุบันเนี่ยเข้าใจกัน แล้วก็อยู่กันได้ด้วยความแตกต่าง แต่ว่าอยู่ด้วยกันได้อะค่ะ
สยามานุสติใช้เวลาผลิตมาแล้วถึง 3 ปีเต็ม คาดว่าภายในปลายปีนี้น่าจะเสร็จสมบูรณ์พร้อมนำออกฉาย ผลงานชิ้นนี้จะสร้างคุณค่าต่อสังคมได้มากเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะมีช่องทางให้หนังสารคดีเรื่องนี้ได้เผยแพร่สู่สายตาท่านผู้ชมได้อย่างกว้างขวางแค่ไหน สยามเธียเตอร์ขอใจช่วยให้หนังสารคดีเรื่องนี้สามารถมอบคุณค่าแก่สังคมได้ในวงกว้าง สมความตั้งใจของผู้สร้าง พบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ